เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงสดับพระธรรมเทศนา ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วินธรรมสารูมหาเถระ วัดราชผาติการาม เรื่องพระมหาชนกเสด็จทอดพระเนตรพระราชอุทยานในกรุงมิถิลา เรื่องมีใจความว่าที่ทางเข้าสวนหลวง มีต้นมะม่วงสองต้น ต้นหนึ่งมีผล อีกต้นหนึ่งไม่มีผล ทรงลิ้มรสมะม่วงอันโอชา แล้วเสด็จเยี่ยมอุทยาน เมื่อเสด็จกลับออกจากสวนหลวง ทอดพระเนตรเห็นต้นมะม่วงที่มีผลรสดี ถูกข้าราชบริพารดึงถึงจนโค่นลง ส่วนต้นที่ไม่มีลูก ก็ยังคงตั้งตระหง่าน แสดงว่าสิ่งใดดีมีคุณภาพ จะเป็นเป้าหมายของการยื้อแย่ง และจะเป็นอันตราย ในท่ามกลางผู้ที่ขาดปัญญา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงสนพระราชหฤทัย จึงทรงค้นเรื่องพระมหาชนกในพระไตรปิฎก และทรงแปลเป็นภาษาอังกฤษตรง จากมหาชนกชาดกตั้งแต่ต้นเรื่อง โดยทรงดัดแปลงเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงแปลมหาชนกชาดกเสร็จสมบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พิมพ์ ในโอกาสเฉลิมฉลองกาญจนาภิเษกแห่งรัชกาล ให้เป็นเครื่องพิจารณา เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของสาธุชนทั้งหลาย
ข้าเจ้า ผู้เทวี มเหสี พระทรง ชัย อริธา ผู้ วนาย ซึ่งประไล ในสงคราม จำเนรเทศตน ให้ผ่านพ้น กะลี ยามกะลี ยุค อันลุกลามมิอาจตามวาย ชีวา เพราะห่วงพระลูกแก้ว อันเกิดแล้วในคัน พา โปรดเถิดพระเท วา ช่วยอารักษ์ พิทักษ์ ชน ช่วย ชี้ตำแหน่ง จรและผ่านพ้นที่กังวล ขอแต่ ได้รอดตน จนลูกคลอดอย่างปลอดภัย
เฮ้ย พวกเรา ค้นให้ทั่วตามไป หาตัวพระมเหสีให้ได้ เร็ว
ลุกเองได้เหรอ
ได้
อีกนิดเดียวจะเอารถเครนยกขึ้นมาแล้วนะนั่นน่ะ
ลุก ลุกไหว
เออ
ฉันคล่องแคล่วตายไปเห็นฉันเห็นตัวฉันอย่างนี้เนี่ย รู
คล่องแคล่ว
รูปร่างอย่างนี้บนสวรรค์แถวบ้านฉัน เขาเรียกว่ารูปร่างสันทัด
สันทัด
ใช่
แถวบ้านฉันน่ะเรียกรูปร่างอะไรรู้อย่างรู้ไหมอย่างเงี้ย
เรียกไง
เบาหวาน
บ้าเหรอบหวานที่ไหนแล้วรูปร่างสันทัด
นี่เรามาทำอะไรกัน
เรามาทำหน้าที่
ทำหน้าที่
ขณะนี้เราได้รับมอบหมายหน้าที่จากองค์พระอินทร์
พระอินทร์
ให้มาช่วยเหลือ
แต่เดี๋ยว ก่อนก่อนจะถึงพระอินทร์ถามแกกับฉันเป็นใครเนี่ย
เทวดา
เฮ้ย
ดูดิแต่งเครื่องทรงเต็มที่ในขณะนี้ดูไปอะไร
รูปร่างอย่างนี้เทวดาเหรอ
มึง มึงมองเป็นพญาแลกนาเหรอ นี่เทวดา
ฮะ นี่คนทรงแถวบ้านฉันแต่งเหมือนแกเป๊ะเลย
บ้าไปดูยังไงคนทรงนี่เทวดา
อ๋อเราเป็นเทวดาเราเป็นเทวดาเออเออ
นี่ มียอดแหลมแหลมเสื้อคลุมลุยไล่ลุยไล่เทวดาแน่นอน
นี่ถ้าถอดยอดแล้วโกนหัวนี่บวชนาคเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เทวดา เราได้รับมอบหมายจากองค์พระอินทร์
องค์พระอินทร์
ใช่เมื่อกี้เห็นไหมเกิดเรื่องใหญ่เกิดกลียุคแล้ว
ไม่เห็นหลับอยู่
โอ้โหไม่เห็นได้ยังไงเราเมื่อกี้ เมื่อกี้องค์พระมหาเทวีซึ่งเป็นพระชายาของพระอริฏฐชนก
อ๋อคุณป้าผู้หญิงเมื่อกี้
ถูกต้องเมื่อกี้ล่ะ
อ๋อนั่นพระมหาเทวี
ใช่หนีหัวซุกหัวซุนเลยไม่เห็นเลยหนีพวกทหารพระโปลชนก
พระโปลชนก
ใช่
เป็นอะไรกับพระโพไซดอน
บ้าเป็นที่ไหนเล่ามันคนละโปเลยอันนี้เขาได้เลือกโพไซดอนมันไม่ใช่คนพระโปลชนกเป็นคนเป็นน้องชายของพระหฤทัชนก
อ๋อแล้วแล้วหนีมาหนีมา
ถูกต้องถูกต้อง
หนีมาคนเดียวเมื่อกี้เนี่ยที่วิ่งมาคนเดียวเนี่ย
พวกเรา
เข้าไป
เราน่ะเห็นเป็นเพียงแค่คนเดียวเพียงลำพังแต่องค์พระอินทร์ท่านเห็นมากกว่าเรา
ก็มีก็มีคนเดียว
ไม่ใช่คนเดียว ท่านขณะนี้องค์พระมหาเทวีท่านทรงพระครรภ์
แล้วทำไมไม่ทรงพระเก่า
โอ้มันใช่ที่ไหนเราพระครรภ์หมายถึงว่าคนตั้งท้อง
อ๋อมีลูก
เออมีลูกอะสิ
อ๋อถึงไม่ใช่คนเดียวนี่คือมีทรงพระครรภ์อยู่
ถูกต้องทรงพระครรภ์
แล้วก็ ทรงพระครรภ์แล้วก็แบกกระออมเดินเข้าไปนั่นนะนะ
กะกะ
กระออมเก่าๆ
กะ ใช่กะออไอ้กะออมเก่าๆนะมีค่าควรเมืองนะ
จะบ้าเหรอ
รู้หรือเปล่า
กระออมแถวบ้านฉันอันใบไม่กี่บาท
อืมไอ้นี่มันแถวบ้านแกนี่เขาก็ออมรู้ไหมเขาใส่อะไรไว้
ใส่อะไร
แก้วมณีสามประการ
แก้วสามประการ
ถูกต้อง
ฉันรู้จัก
แกรู้เหรอ
แก้วที่หนึ่ง
เอออะไร
แก้วไวน์ แก้วที่สอง แก้วสุรา
เออเอาเข้าไป
และแก้วที่สามแก้วช็อตปัก
บ้าไม่ใช่พูดส่งเดชไม่ได้หรอกแก้วมณีสามประการแก้วสุราแก้วไวน์ที่ไหนเราแก้วเป็นแก้วคู่บ้านคู่เมือง
แก้วอะไร
มีทั้งมีแก้วมุกดาแก้ววิเชียร
อ๋อเป็นอัญมณีเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อสามประการแก้วอะไรมั่งนะ
แก้วมุกดา
มุกดา
แก้วมณี
แก้วมณี
แล้วก็แก้ววิเชียร
แก้ววิเชียร
ถูกต้อง
อ๋อเอาหนีหนีมาจากเมืองนี่หยิบมาได้แค่นี้
ถูกต้อง
มูลค่า
โอ้ยมูลค่าหาคุณค่ามิได้
หาค่าไม่ได้
ใช่
มหาศาล
ถูกต้อง เพราะอะไรรู้ไหม
มหา ทำไม
เพราะว่าจะเอาไว้ให้เป็นทุนแก่ผู้อยู่ในครรภ์
เอาเอาไว้ส่งลูกเข้าเรียน
ซึ่ง ไม่ใช่ไปส่งลูก
เดี๋ยวนี้เวลาจะเอาลูกเข้าเรียนต้องมี
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไว้เป็นเครื่องหมายยืนยันว่านี่ล่ะเป็นลูกของกษัตริย์เป็นลูกของพระอาริธชนก
อ๋อเอาไว้ยืนยันได้
ถูกต้องเพราะพระอินทร์ทรงเล็งเห็นว่าเด็กที่อยู่ในพระครรภ์นั้นมิใช่เด็กสามัญธรรมดามิใช่คนสามัญทั่วไปแต่เป็นพระมหาสัตว์ซึ่งมีบารมีเต็มลงมาอุบัติ
มีบุญมากนั่นเอง
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วเราทำอะไร
เราสองคนนำทำหน้าที่คอยติดตามดูแลซึ่งขณะนี้องค์พระอินทร์น่ะท่าน ต้องการให้ความช่วยเหลือท่านเลยแปลงกาย
เป็นอะไร
เป็นชายชรา
เป็นชายแก่
เออนั่นแหละเป็นชายแก่ถูกต้อง
เออแล้วมา
แล้วก็ขับเกวียนมารับพระมหาเทวีไป
ก็ทำไมไม่ขับปอร์เช่วุ้ย
ปะโถปอเช่สมัยนั้นมีที่ไหนเล่า ขับรถวัยรุ่นท่านมาดูไม่ปลอดภัยสิท่านต้องแปลงเป็นชายแก่แล้วขับเกวียนเพราะว่าจะให้ดูน่านับถือดูน่าไว้วางใจ
เออ แล้วก็รับไหม
รับไปรับพระมหาเทวีไปจะไปส่งถึงเมืองกาลจำปากะ
กาลจำปากะไกลไหม
ไกลมากถึงสามสิบโยชน์ด้วยกัน
สามสิบยอด
ใช่
แล้วแล้วแล้วเราเราเราอ่ะเราอ่ะ
เราต้องไปด้วยระยะทางที่จะไปถึงเมืองกาลจำปากะเพราะว่าท่านตั้งใจว่าจะไปดลใจให้มหาอุทิศพราหมณ์ซึ่งเป็นทิสาปาโมกใหญ่
เป็นอาจารย์เป็นพราหมณ์เออ
เป็นพราหมณ์เป็นพราหมณ์ใหญ่ อยู่ที่เมืองกาลจำปากะ เพื่อได้เห็นพระมหาเทวีแล้วดลใจให้รับพระมหาเทวีไว้เปรียบเสมือนน้องสาว
จะได้ไม่ไปเคว้งคว้างแต่พระองค์เดียว
ถูกต้อง
แล้วแล้วพวกเรา
หน้าที่พวกเราต้องคอยดูแลระหว่างเดินทางไกลสามสิบโยชน์นี่แหละ
ไปในเกวียนไหม
เราไม่ได้ไปในเกวียนเกวียนเล็กนิดเดียวฉันเข้าไปคนเดียวก็เต็มแล้ว
แล้วเราต้องทำยังไง
เราต้องแฝงกายไป
เราต้องสิงเข้าไป
บ้าแฝงกาย สิงนั่นมันผี เขาไม่ใช้กับเทวดา
เราเป็น เราเป็นเทวดาใช้แฝงกายเหรอ
ใช่หรือเราจะแปลงกายไปดี
อ่ะอ่ะ แกกับฉันเป็นอะไรเลือกเอา
ฉันเหรอ
เออ
ฉันต้องเป็นคนนำเลย
แกเป็นอะไรอ่ะ
เป็นควายลากเกวียนไป
เออเหมาะ
เฮ้ยกูว่าไม่ดีอ่ะ ไม่เอาไม่เอาแฝงกายไม่เห็นตัวดีกว่าแบบแปลงร่างไปตัวเบาๆ
ไม่เอา เออนั้นนั้นฉันสิงไปที่ล้อแล้วกันแฝงไปที่ล้อ
เอางั้นเหรอ
คอยดูแลไม่ให้ขรุขระ
เออดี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 หน้าที่พวกเราต้องคอยปกปักรักษา
เออ ถ้างั้นตามไปเลยดีกว่าไหม
ทั้งพระมหาเทวีแล้วก็เด็กในพระครรภ์
เออ
ไปพวกเราไปทำหน้าที่
ไป ไปตามดูแล
ไป
ไม่รู้ป่านนี้ไปถึงไหนแล้ว
ก็ไปนี่แหละกำลังจะเดินทางแล้วกำลังจะเดินทางแล้ว
นางนั้นใครนะ เออหน้าประหลาด ดังเคยเห็นเออ เป็นญาติ เออ พันชิด ไกล รูปร่าง หน้าตาเออ พาต้องใจ ราวกะได้ เออ เป็นน้อง สาว เออ รวมเผ่าพันธุ์ ที่ถ้าว่ามิใช่ เออ ชาวเมืองนี้ เจ้าเทวีเออ มาจาก เออ จากที่นั่น มานั่งอยู่ ลำพัง เออช่างแปลกคลัน จะต้อง ถามเออแจ่มจันทร์ เออ ให้แจ้งใจ
น้องหญิง แม่เป็นชาวบ้านไหนหรือ
ข้าแต่พ่อ ข้าพเจ้าเป็นอัครมเหสีของพระอริ t ชนกราช กรุงมิถิลา
แล้วแม่มาที่นี่ทำไม
พระอริ t ชนกราช ถูกพระบรชนกปรงพระชน เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้ากลัวภัยจึงหนีมา ด้วยคิดว่า จะรักษาครรภ์ไว้
ก็แล้วในพระนครกาลจำปากะแห่งนี้ แม่มีพระญาติที่ไหนหรือ
ไม่มีเลยพ่อ
อืม ถ้าเช่นนั้น เธออย่าวุ่นวายใจไปเลย
ข้าพระเจ้าอุทิศจะพราม เอยมหาศาล เป็นอา จารย์เอ่ยที่สา เอ่ยป่าโมกใหญ่ จะขอรับอุปถัมภ์ บำรุงไว้ เสมอ ได้ เคยเป็นเออ เช่นพี่น้อง จงปิดเป็นความลับ สำหรับเรา อย่าให้ ใครเขา รู้เชิงช่อง ส่วนเลือดเนื้อเชื้อไข ที่ในท้อง จะปกป้อง มิให้เอ่ยมีภัยผ่าน
บรรดาสานุศิษย์ของข้าพเจ้ากำลังมา เพื่อมิให้พวกเขาสงสัย นางจงสละละยศ ปฏิบัติแก่ข้าพเจ้าดังน้องสาว เพื่อไม่ให้พวกเขาสงสัยด้วยเถิด
ท่านอาจารย์ เกิดอะไรขึ้นแก่ท่านหรือ
ท่านทั้งหลาย หญิงผู้นี้ คือน้องสาวของเรา ที่พลัดพรากกันมาตั้งแต่ครั้งกระโน้นนู่นแน่
บัดนี้ท่านทั้งสองก็ได้พบกันแล้ว ขอจงอย่าวิตก พระอาจารย์จะให้พวกข้าพเจ้า ปฏิบัติอย่างไรจงสั่งมาเถิด
ถ้าเช่นนั้น ตามเรามา ท่านจงไปหารถที่มิดชิดมาเถิด เราจะรับนางไปสู่เรือน ส่วนพวกท่านทั้งหลาย จงไปบอกแก่บรรดานางพรามณีว่า หญิงผู้นี้ คือน้องสาวของเรา ขอให้พวกนางพรามณีทั้งหลาย จงปฏิบัติแก่นาง ทั้งเครื่องสงสนานด้วยน้ำร้อน การจัดแต่งที่บรรทม ยามบริโภค ก็ให้บริโภคร่วมด้วยเราเป็นประจำ จงไปจัดการเถอะนะ ไปกันเถอะ